SIAMJNK สร้างตำนานในอุตสาหกรรมคลังสินค้าไทยด้วยรางวัล PRIX D'EXCELLENCE ในฐานะผู้บริหารคลังสินค้าที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ SIAMJNK ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญผ่านการเปิดตัว The First Boutique Warehouse in Thailand โดยการเปิดพื้นที่ที่ดีที่สุดในโครงการ ซึ่งถูกเรียกว่า WLUBHOUSE ที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เช่าที่ต้องการใช้พื้นที่ส่วนกลางสำหรับกิจกรรมต่างๆขององค์กรทั้งนี้ เพื่อสร้างมิติใหม่ในธุรกิจคลังสินค้าที่มีให้เช่าล่าสุดความสำเร็จในด้านการออกแบบและบริการของ WLUBHOUSE ทำให้ได้รับรางวัล PRIX D'EXCELLENCE ในประเภทนวัตกรรมและบูทีคจาก FIABCI ซึ่ง เป็นสมาคมอสังหาริมทรัพย์ระดับโลกที่มีองค์กรจาก เก้าสิบ ประเทศทั่วโลก นายทิติคันธมานนท์ประธานบริหารของ SIAMJNK Group เปิดเผยว่าการสร้าง WLUBHOUSE ถือเป็นการพัฒนานวัตกรรมในการบริการคลังสินค้าที่เกิดขึ้นจากการสะสมประสบการณ์กว่า ยี่สิบห้า ปีทำให้พวกเขาสามารถเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของผู้เช่าใน สาม ประเด็นหลัก คือสถานที่ตั้งความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวก โดยยังได้เพิ่มความโดดเด่นด้วยการออกแบบที่แปลกใหม่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของคลังสินค้าเดิมทั้งนี้ยังมีบริการที่มีความยืดหยุ่นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เช่าเพื่อให้ธุรกิจของพวกเขาเติบโตพร้อมกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดี อื่น SIAMJNK ไม่เพียงแต่เป็นการบริหารคลังสินค้าเท่านั้นแต่ยังมุ่งสร้างความพึงพอใจให้กับผู้เช่าผ่านความสะดวกสบายของระบบรักษาความปลอดภัยโดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดมาตรฐานสากลรองรับการเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมกับพื้นที่ที่มีร้านอาหารระดับพรีเมียมให้บริการริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อเสริมสร้างบรรยากาศให้มีชีวิตชีวาและเหมาะแก่การใช้ทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าผู้เช่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่หรือพนักงานใน SME SIAMJNK ยินดีให้การสนับสนุนพร้อมสร้างสรรค์พื้นที่ที่มีคุณภาพในการประกอบธุรกิจโดยจัดเตรียมผู้เชี่ยวชาญในการช่วยวางผังการเก็บสินค้าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดและมีบริการการฝึกซ้อมดับเพลิงประจำปีรวมกับสถานที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รางวัล PRIX D'EXCELLENCE ที่ได้รับมายืนยันว่าเรามีวิสัยทัศน์ที่ขยายออกไปในฐานะผู้บริหารคลังสินค้าด้วยนวัตกรรมที่เรานำเสนอไม่ได้มองเพียงที่โครงสร้างอาคารแต่ยังคำนึงถึงความต้องการและความสะดวกของผู้เช่าที่เปลี่ยนไปนายทิติกล่าว จากการมองหาโอกาสในตลาดคลังสินค้า SIAMJNK ยังตั้งเป้าหมายที่จะขยายธุรกิจไปยังภูมิภาคอาเซียนภายใน สาม ปี โดยเน้นไปที่ทำเลที่สำคัญเช่นสาทรถนนจันทราชบูรณะลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด และวิภาวดีสุทธิสารในขณะที่ยังคงมุ่งมั่นในการสร้างมาตรฐานบริการที่ดีเยี่ยมในการบริหารคลังสินค้า ในยุคที่ความเสี่ยงและปัญหาทางเศรษฐกิจอาจทำให้การดำเนินธุรกิจมีความยากลำบากแต่ SIAMJNK ยังคงเชื่อมั่นในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถลดต้นทุนและมีประสิทธิภาพสูงสุดนอกจากนี้ SIAMJNK ยังมุ่งมั่นที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยการนำหลักการ ESG Environment Social Governance มาปรับใช้ในธุรกิจเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับสังคม ในบทสัมภาษณ์นายทิติได้กล่าวถึงความท้าทายของอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ในประเทศไทยที่เข้าสู่ภาพรวมของเศรษฐกิจโลกชะลอตัวความไม่แน่นอนในตลาดโดยระบุว่าความสามารถในการหายใจภายในช่วงวิกฤตจะเปิดโอกาสใหม่ให้บริษัทต่างๆได้ปรับกลยุทธ์และมองเห็นโอกาสในการลงทุนในภูมิภาคที่มีความมั่นคง ท้ายที่สุดนี้คงจะมีคนสงสัยว่าอนาคตของคลังสินค้าในกรุงเทพและภาคอีสานจะอยู่ตรงไหน และจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มหรือไม่มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย